ไอ้ก้อนนี้เราเรียกว่าเตี้ยนจี แปลว่ามอเตอร์ น่าจะติดตั้งด้านนี้
กินให้มันเยอะๆหน่อย
แปลว่า สายพานขอโทษนะครับ นี่เรียกว่าโจเฉิงแปลว่าลูกปืน ส่วนอันนี้ แปลว่ากวนหลุน กวนหลุนที่แปลว่าลูกกลิ้ง นั่นแหละ ไออุปกรณ์ที่พี่เขาใช้อยู่เรียกว่าเลี่ยวเจียวปานโฉเลี่ยวเจียวก็คือหกแฉกแล้วก็ปานโฉแปลว่าตัวที่ใช้มือหมุนมือย้าย อันนี้เรียกว่าแท่งเหล็ก ริมเหรอ ก็คือแท่งเหล็กแหละ
小众一样。
แบบนี้คือเรียกว่าทรายเฉาแปลว่าแทรกเข้าไปทำต้องใช้2 สัปดาห์เลยเหรอ
那天给你讲了，那个科目棒。
ไอ้รถแดงๆนี่เรียกว่าชาเชอ เนี่ยเราจะเอาไอ้สายพานตรงนี้ออกมาเปลี่ยน ทีนี้มันมีปัญหาคือถ้าเกิดว่าเรายัดเข้าไปโดยตรงเลยเนี่ย มันจะมีเหล็กด้านในมันอาจจะเปลี่ยนรูปทรงได้ดังนั้นเราก็เลยจะหาไม้มาลองก่อนเพื่อที่ค่อยเอาตัวสายพานออกมาเปลี่ยน <laughs> 他说我们只在上面搞的，不是下面搞，所以他就不拆开的。
整成哑巴就行。
啊。
อันนู้นมัน49.99
ให้ยกเครื่องจะให้ยก
อ๋อยกเครื่องใช่ไหมอ๋อ他说他会抬那个机器的，抬高机器，先抬高机器。
ยกข้างล่างหมุนเครื่อง
หมุนเครื่องออกมา
转机器。
机器转过来啊，就这里。
对对对，是的，可以吗？ให้ดูแล้วกัน โอเค แล้วก็เปลี่ยนไปเพราะว่าองศามันไม่ได้ น่าจะหมุนได้อยู่ คือมูดของ เอาลงนี่ <laughs> อันนี้เรียกว่าฮุยเสิน เป็นฝุ่น ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนสายพานเป็นสายพานอันใหม่แล้ว สายพานอันเก่าก็อยู่นี่